ก็อยากหายย้อน พ่อใหญ่หลอดก็บ่ไปไส อ่ะ ฝันเห็นมัจจุราชละบาดเนี่ย นอนทุกมื้อทุกคืนข่อยไหลไห้ ข่อยไหลไห้ มาคุ้มเอาข่อย สิตั้งวง วางสิล่ะ หานางเอกบ่ได้พะนะ โจ้เอ้ย พ่อใหญ่หลอดหานางเอกบ่ได้ สิเอามาเอาเมียไป สิมาเอาคนในเสียงอีสานนั่นล่ะนำ เอาแล้วสิมาตั้งแกงกูหาสิแตกหยังว่าซั่น เถียงกัน สิมาตั้งวงแข่งกูหาสิแตกหยัง หลายอยู่นะศิลปินดาราผู้เขาตายไป คือบ่ไป ต้าวเอาเขา สิมานำเอายายนกเฮ็ดหยังว่าซั่น แล้วข่อยก็คิดได้บัดนี้ลูก แม่มึงว่าซั่น คันนอนสลบสไลอยู่ในโรงพยาบาลมื้อนี้บ่แม่นอีเย็นละเป็นกูเด้ บ่แม่นอยากให้เป็นจั่งซั้นเด้ลูกข่อยก็คิด แต่ถ้าวันนี้เป็นยายนกตายล่ะ ลูกกูสิอยู่แนวใด ขอบคุณพี่โจเด้อลูกขอบคุณหลายๆเจ้าฮู้อยู่ว่าเกิดอิหยังขึ้นกับแม่ ทุกคนล่ะที่เขามาอยู่เนี่ย มื้อใดบ่มาวง อยู่เฮียนนั่นบ่แม่นนอนหลับเด้เวทการุณ คิดนำหมู่เจ้าคิดนำลูก มันเกิดหยังขึ้นกับเสียงอีสาน มันเกิดหยังขึ้น ทุกคนจิตตกใจตก แม่มา ก็คือจั่งว่าข่อยเป็นคนแปลกหน้า เข้ามาหลังฮ้านลูกนบมือยกมือไหว้เบิดซุคน ส่ำข่อยบ่แม่นเจ้าของวง บ้านก็ต้องฟ้าวขนของออก เจ้าของใหม่เขามาไล่ เว้าให้มันรู้ก็ว่าขายได้ แต่ เป็นการไล่ออก เจ้าใหม่มันสิมาอยู่ แม่ออกมาไล่นี่บ่ได้เว้าเพื่อเจ้าของ เว้าเพื่อลูกคอกวัวเสียงอีสาน อยากให้ทุกคนรู้ว่า โค้งสุดท้ายของข้อย ข้อยสู้เพื่อหมู่เจ้า